EP 2 มาละค่ะกับการรีวิวภายในของ Toyota Crown รุ่นซีดาน ซึ่งรอบนี้เป็นการรีวิวในส่วนของผู้ขับขี่ที่ตอนหน้าบ้างนะคะ ภายในห้องโดยสารของตัวรถนะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยแผงไม้ที่ยาวต่อเนื่องตั้งแต่ตัวแดชบอร์ดด้านหน้านะคะ ไปจนถึงขอบประตู คอนโซลกลาง ซึ่งถูกออกแบบให้ยกสูงขึ้น นอกจากนี้นะคะยังมีตัวไฟ LED เนี่ย 64 เฉดสี ที่ขอบแผงจอแสดงข้อมูลและพื้นที่ส่วนขาของเบาะนะคะ ยาวไปจนถึงแผงประตูด้านหลัง โดยแสงก็จะแบบนุ่มนวลให้ความลึกของห้องโดยสาร ในส่วนของตัวเบาะนะคะ สามารถ memory ตำแหน่งได้ถึง 3 ระดับด้วยนะคะ ดังนั้นหมดห่วงเรื่องคนขับรถหลายคนในบ้านได้เลยค่ะ เบาะคนขับนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางด้วยกัน ซึ่งตัวเบาะและพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้มีฟังก์ชันให้ปรับอุ่นและก็ปรับเย็นได้ด้วย ในส่วนของเบาะผู้นั่งโดยสารข้างคนขับนะคะ ก็จะมีปรับเอนและปรับเดินหน้าถอยหลังเป็นระบบไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ ที่พักแขนตรงกลางนะคะ สามารถเปิดได้ซ้ายขวา เพื่อวางของกระจุกกระจิกลงไปแบบนี้ได้เลย คอนโซลกลางตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งแบบนี้ พร้อมที่ชาร์จแบตแบบไร้สาย Wireless Charger หรือจะชาร์จแบบ Type C ก็มีมาให้นะคะ ปุ่มแอร์ต่างๆนะคะ เป็นแบบเปียโน สามารถแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะคะสองฝั่งไล่ฟ้าหน้าหลังนะคะ ตัวเบาะปรับอุ่นปรับเย็นได้ ตัวหน้าจอนะคะ ขนาด 12.3 นิ้ว Entertainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อม Miracast ด้วยนะคะ ฟังก์ชันอื่น ๆ ที่มีมาให้ก็เช่น Digital Inner Mirror นะคะ แล้วก็ Heads Up Display ระบบการขับขี่ช่วยขับช่วยจอดตรงนี้มีมาให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดซันรูฟค่ะ ซึ่งตัวซันรูฟนั้นสามารถเปิดปิดได้ 2 จุดด้วยกันก็คือ ด้านบนของฝั่งคนขับ และก็ตรงที่พักแขนคอนโซลของผู้โดยสารที่ตอนหลังนั่นเอง มาดูในส่วนของโหมดการขับขี่บ้างนะคะ คันเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะคะ ก็จะมีโหมดการขับขี่แบบ EV โหมดเป็นมาตรฐานของ HEV หรือ Hybrid นั่นเอง และก็จะมีเพิ่มเข้ามาเป็นตัว Drive Mode นะคะ ที่สามารถจะ custom ได้ด้วยตัวเอง โหมด Sport Normal Eco R Com อันนี้สามารถเลือกโหมดตามสไตล์การขับขี่ได้เลย จบ EP 2 ค่ะ ไว้รอบหน้านะคะ มารีวิวภายนอกกันบ้าง ลูกค้าท่านไหนอยากชมตัวจริงเสียงจริงแบบนี้ มาหาสาได้เลยที่ TPM Motor